เวฟ ความพยายามอยู่ตรงไหน ความพยายามก็อยู่ตรงนั้น เมื่อวาน ขัดไปประมาณหกชั่วโมง ขัดมือนะ เนี่ย หมุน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 ให้เกิดความร้อน จนออก โดนสีทั้งคัน วันนี้มาต่อด้วย เมื่อวานก็มีเครื่องนะ แต่ใช้ไม่เป็นรู้สึกว่าเครื่องมันไม่ค่อยทันใจ วันนี้ ใช้ไปใช้มารู้ใจมัน แล้วเร็วขึ้น ก็ นี่ เหลือแค่นี้แหละหลังคาเนี่ย มันคือ นี่จะซูมให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น มันคือสีเนี่ยละอองสีนะ ทินเนอร์พวกสี สี สีน้ำมันนะ เช็ดไม่ใช่ออกง่ายๆนะ จะเอาอะไรเช็ดสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ เพราะว่า พวกนี้สีรถมันต้อง มันต้องเงา สีรถนะต้องเงาใช่ไหม ต้องเงาเลยนี่ เนี่ย แบบมี เงามือ ฉะนั้นน้ำมันส่วนหรือทินเนอร์ ทินเนอร์ก็ไม่น่าจะได้ นี่นะ นี่ไง นี่น้ำยา ดูดิ เนี่ย นี่คือสี เนี่ยขัดนี้ก็ไม่ออก ถ้าไม่มีตัว ทำลาย สารทำลาย นี่ต้องจุ่มจุ่มอย่างนี้ สารทำลายปืด ทำลายยังไม่ค่อยออกเลย ต้องเกิดความร้อนเลยแสดงว่า มันใช้ความร้อนด้วยช่วยดูดด้วย โหดร้ายอะไร เนี่ย ใครพ่นสีใกล้รถชาวบ้าน ระวังให้ดีนะเจอรถสปอร์ตเจอรถสีที่สั่งทำพิเศษนะ เจอเคลือบแก้วไป กี่ชั้นนะห้าชั้นใช่ไหมห้าหมื่นอ่ะ ถ้าผมเคลือบเคลือบแก้วห้าหมื่นเนี่ย ผมฟ้องร้องนะ ล้างเสร็จเคลือบสีแล้วต้องเคลือบแก้วให้ผมใหม่ห้าชั้นห้าหมื่น ฉะนั้นเนี่ย การพ่นสีเนี่ยเราต้องรู้ ทิศลมต้องรู้ละออง ของเม็ดสี มันฟุ้งไปที่ไหนเนี่ย อ่าสวัสดีครับ